ประชาชนให้ความสนใจทดลองใช้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงนะครับช่วงบางใหญ่เตาปูนรอบแรกวันนี้ครับทางรฟม.คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ประชาชนมารอเข้าคิวก่อนเวลานะครับเพื่อรอใช้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนโดยขบวนรถไฟฟ้าขบวนแรกให้บริการในเวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้ที่จะใช้บริการได้จะต้องลงทะเบียนรับบัตรโดยสารนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาและสามารถขึ้นได้ที่ สาม สถานีก็คือสถานีคลองบางไผ่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งและสถานีเตาปูนตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกา โดยรถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายนั้นจะสิ้นสุดในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าภาพรวมในวันนี้เป็นที่น่าพอใจแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะมีปัญหาด้านเทคนิคบ้างนะครับเนื่องจากเป็นการเปิดทดลองวันแรก ส่วนปัญหาจุดเชื่อมต่อสถานีระหว่างสถานีเตาปูนที่จะต้องเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อ วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้บอร์ดของรฟม.ก็จะมีการประชุมนะครับเพื่อพิจารณาเรื่องการเร่งจัดหาผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรวมถึงจะเร่งแก้ไขปัญหาจุดเชื่อมต่อหนึ่งสถานี ส่วนการเชื่อมต่อการเดินทางจากสถานีเตาปูนไปยังรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อ คณะกรรมการมาตรา สามสิบห้า ได้มีมติอนุมัติให้รฟม.เจรจากับ บี อี เอ็ม เพื่อให้สามารถเดินรถต่อเนื่องนะครับคาดว่าจะเสนอคณะกรรมการ พี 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 ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้หากเห็นชอบก็จะสามารถเดินรถต่อเนื่องจากเตาปูนถึงบางซื่อได้ไม่เกินสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เบื้องต้นคณะกรรมการตามมาตรา สามสิบห้า สรุปให้ใช้การเจรจากับ บี อี เอ็ม นะครับเพื่อให้สามารถเดินรถต่อเนื่องคาดว่าจะเสนอคณะกรรมการ พี พี ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนค่าโดยสารจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทนะครับโดยเริ่มต้นจากสถานีคลองบางไผ่ถึงสถานีเตาปูนตลอดสายจะมีราคา สี่สิบสอง บาท หากในอนาคตสามารถเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อได้ยืนยันว่าผู้โดยสารนั้นจะไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าและสามารถใช้ตั๋วต่อได้จนถึงสถานีหัวลำโพงของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ